ตั้งสามครั้งตบสามครั้งนะ ให้ตบมือเองอย่าให้ตบผมข้างๆเข้าใจนะแต่ถ้าไม่สองครั้งไม่ต้องตบ ทดสอบเลยนะตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง ตบมือสามครั้ง หนึ่งครั้งอ่าครั้งได้ครั้งหนึ่งได้เรียบร้อย ผมยกมือครั้งเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย
เจอคนเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยจะมีความเปราะบางแต่ว่าหนูไปโตที่กรุงเทพตั้งแต่อายุสองขวบ แต่ว่าหนูฟังได้นะคะ เพราะว่าที่บ้านดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้มาในวันนี้นะคะ เอ่อเป็นความสุขค่ะที่ได้มาอยู่กับทุกท่านที่นี่นะคะ หนูเป็นลูกเป็นหลานของคนใต้ของเมืองนครนะคะ เพียงแต่ว่าเป็นเรื่องสำคัญของพวกเรานะคะ ที่เราจะลงมาอย่างน้อยก็คือมาช่วยในด้านของวิชาการบ้าน ด้านของการที่ให้ลูกศิษย์มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็อยู่กับผู้สูงอายุได้อย่างเข้าใจ
ก็เมื่อกับในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านบอกว่าให้เราทำโป๊เป็นน้ำกลึงแก้วนะครับพอเราเป็นน้ำกลึงแก้วปุ๊บเราสามารถที่จะ เติมน้ำเพิ่มเข้าไปได้เพราะฉะนั้นความรู้นะครับ สิ่งดีสิ่งใหม่ๆครับ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า เราคงจะได้มีโอกาสมีวิชานะครับเป็นวิชาที่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ ทานเลย ที่ มีความพร้อมนะครับเราเราไม่ได้แจ้งไว้ล่วงหน้าปกติเราจะเปิดถูกน่าจะได้พอนะครับทานที่สะดวกก็มาเรียนหลามีมีมีแล้วนะครับแต่นักเรียนไม่ยัง ไม่มีเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหลานให้ทางก็ตามเรื่องหลังปีเรียนได้เรียกไปให้
สิบเก้า นับในนี้สิบแปดซึ่งพ้องกันเลยคนหนึ่งสิบเก้า อ่าสิบสามเออ อ๋อยี่สิบสามคนเลยอ่าเป็นยี่สิบสี่เท่านั้นนะ เออซึ่งการสวดบทสวดมนต์เนี่ย เก็บไว้ดีโดยเฉพาะผีผู้ชายเก็บไว้ชายแก่บ้านได้เวลาเมียมด่ามากๆแรงมากๆก็เตือนกลางบทสวดมนต์เลยข่มจิตใจนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะเช่นแล้วเดินไปซักผ้าเดินไปรีดผ้ามันไม่บ่นเลยแต่ว่าไปพ้นข้าท่านแต่ว่าใช่ ผมเนี่ย ตอนวันแต่งงานจับมือเมียแลกกันเลยตกลงกันเลยเมื่อทำเวรนะ เวรเวลาเวรโรงเรียนนะทำเวรไม่ว่าจะเป็นซักผ้าถูบ้านรีดผ้าหุ้งข้าวทำกับข้าวเล่นตกลงกันเลยเป็นเวรสมมติว่าถ้าถ้าวันนี้ผมทำต่อเช้าเมียทำ แล้วไม่มีปัญหาหรือว่าหรือว่าถ้าถ้านั้นก็อาทิตย์นี้ผมทำอาทิตย์หน้าเมียทำหรือว่าเป็นเดือนก็ได้เว้นเป็นเดือนเดือนนี้ผมทำเดือนหน้าเมียทำไม่มีปัญหาเลยก็ผมกับเมียตกลงกันเลยไปชาตินี้ชาติช่วงหน้ามันชาตินี้เลย อ่าแกถือชลช ฉลองชัย อ่าต้องมือคุณครูก่อนคุณครูฉลองชัย นะอาจารย์มนจะมาอยู่กับเราตลอดเลยใช่ไหมสิบสองครั้ง ฮะ เออลูกของหมูยางผู้ชายผู้หญิงที่พอกับยางมู
ต้องเอางูย่าง
ครั้งเด็กโกไข่ตาย ซึ่งมันไม่กล้าบอกมันไม่กล้าบอกมันเลยใช้คือโกไข่ นะนะนะ
ขอบคุณนายนั้นนะคะ วันนี้นะคะอาจารย์มนนะครูมนไทยนะคะ จะมานำความสุขให้กับพวกเรา ด้วย เสียงเพลง วันนี้แม่แม่พอพอนะคะจะสร้างมาลงทางเลยไหม เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะสร้างความสุขด้วยเสียงเพลง
สวัสดีครับ เป็นคนคอนแต่ปัจจุบันเป็นคนบักเป็นไม่ใช่คนบักเป็นคนคุ้นเล่แล้วผมเพิ่งย้ายมาอยู่คุ้นเล่ซอยซ่องเป็น เป็นอะไรหน้าผีผี ผีเศร้าผีเบาพี่ที่ตรงเนี้ยน้องปั้น ปั้นผีผีให้เป็นดาวก็ได้ ผมทำให้ได้แต่วันนี้เราลองกัน เราเจอกันครั้งแรกแต่คิดว่าคราวหน้าผมอาจจะมีอะไรที่ว่าทำให้ผีผีพัฒนาไปได้อีกเพื่อเพื่อผีอาจจะตั้งเป็นกลุ่มนักร้องประสานเสียง ยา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  ไม่ไหวในอนาคตผมก็อยากจะทำให้ผีมีความสุขมากกว่าหรือก็เอาเพลงมาให้ซ่องเพลงซ่องเพลงคิดเป็นซ่องเพลงแล้วกันกับเพลงแรกก็จะเป็นเพลงผีเรื่องเนื้อเพลงของผม
อาจารย์มนนะคะ จะนำหลักการหลักการหายใจนะ พอพอแม่แม่เคยไปเยี่ยมคนที่ว่านอน ไอซียูไหม ได้ใครเคยไปบ้าง อ๋อไม่ได้ มันชายอะไรแม่ มันชายเครื่องนะเขาเรียกว่าเครื่องช่วยหายใจ ทีเนี้ยวันนี้อาจารย์มนก็ไปศึกษามาว่าเครื่องอ่ะมันทำงานพันพรื้ แล้วมากำกับเราเราต้องกำกับตัวเราเองเห็นไหมไม่ใช่เครื่องมันสร้างมาว่า หายใจดิหายใจดิไม่แต่เราจะเป็นคนบอกตัวเราเองว่า หายใจสิเอาออกซิเจนสิ เราเลยมาเรียนรู้เรื่องของ หลักการหายใจที่ถูกวิธีนะโอเคไหม ใครโอเคขอเสียงหน่อยค่ะ ค่ะ เป็นคนเดินที่จะเอาออกซิเจนเข้าร่างกายนะ เขาบอกว่าให้หายใจเข้าอ่ะ หนึ่งส่วน หายใจออกอ่ะสองส่วนไม่ใช่ส่วนปาล์มส่วนธรรมส่วนอะไรนะคะ หนึ่งส่วนคือเราจะนับคำว่าหนึ่งก็คือเราจะนับหนึ่งสองสามสี่นะ พอหายใจออก สองส่วนเราต้องนับถึงเท่าได้แม่ ไอ้ยะเก่งจริงก็ต้องนับถึงแปด แต่ก่อนที่จะออกเลย เราต้องเอาอะไรไว้ก่อน ออกซิเจนหรือคาร์บอนไดออกไซด์ดี เราหายใจเข้าเราเอาออกซิเจนหรือคาร์บอนไดออกไซด์ดีแม่ เออเราต้องเอาออกซิเจนเราต้องเอาของดีหายใจเข้านับหนึ่งสองสามสี่ คืนในนอนไม่รับคืนในงุดงิดพัวคืนในไรนะคะฝึกหายใจพันนี้แม่รับบายกลนโคลกโคลกเลยนะแล้วรีดลมออกสามเมียว่าไรก็พนันเลยค่ะพยักหน้าเป็นอย่างเดียว
ลองเล่ลองเล่ มัน น้อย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 หลักการหายใจ วิธีต้องทำให้มีหน้าที่น้องเออ ใจแรงมาเลยน้อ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 ย
น้อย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  หลักการหายใจ
น้อยน้อยน้อย ผู้หญิง น้อยออกเสียงเดียวกับผมไม่ได้ลองเลยสิ น้อย ประโยคที่สอง เอาสองประโยคมาต่อกันครับหนึ่งสองสามสี่ น้อย สามสี่ แค่ภาพรวมผ่านจัง ผ่านผ่านผ่านประยุกต์ ไม่สามสี่ ไม่ครับสามสี่ เอาสร้างประโยคมาต่อกันครับไปทีละประโยคน้อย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 หนึ่งสองสามสี่น้อย นะไปเรื่อยๆครับทำซ้ำไปเรื่อยๆเยอะ วิธี หนึ่งสองสามสี่หลักการหายใจ วิธี หนึ่งสอ สามสี่หลักการหายใจ ที่ถูกวิธี ประโยคต่อไปครับ หนึ่งสองสามสี่น้อย
น้อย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 
ไป
หลักการหายใจ ที่ถูกวิธี ต้องทำวันนี้นะพี่น้องเอ๋ย
รอบก่อน
น้อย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 
สี่
หายใจเข้าหนึ่งส่วนหายใจออกสองส่วน
ไป
เรื่องของปอดล้วนล้วนอาจารย์บอกให้
อ่า
เออเออกันกันไว้ก่อนกันไว้ก่อนอ่าได้ พลาดนะลงได้นะเป็นอย่างนี้นะได้ครับเอาลอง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 
ไม่ต้องมือไม่ต้องมือเลยไม่ต้องมือเลย
ชับชับชับอ้าว
ชักออก
เดี๋ยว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 คนอยู่ อาจารย์ น้อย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 พอพอแล้วพอแล้วพอ เร็วเร็วเร็วนี่เร็วนี่ น้อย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 อ่านี่ตีมานี่ตีไปเรื่อยๆแกไม่แกไม่ต้องย่อไงตีเลยนี่มันแบบบ้านนะชิ
เรียนครูใหญ่ โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลขุนทะเลสมาชิกสภาเทศบาลตำบลขุนทะเล ฝ่ายบริหารคณะวิทยากร อาจารย์มหาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ และท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ แต่ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ สร้างสุขเมืองคนดีเพื่อชีวิตผู้สูงวัยนะครับ สร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้ผู้สูงอายุในครั้งนี้ ปัจจุบันประเทศไทยเข้าสู่ สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แต่ในทางกลับกันสิ่งที่ตามมาพร้อมกับผู้สูงอายุคือ ผู้ป่วยเรื้อรังเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวาน ซึ่งเมื่อเจ็บป่วยปัญหาที่ตามมาคือใช้การรักษาระยะเวลานาน ค่าใช้จ่ายในการรักษาสูง หรือบางรายอาจจะเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์จากการดูแลด้วยวิธีที่ไม่ถูกต้องนะครับกับผมในฐานะนายกเทศมนตรีตำบลขุนทะเล เล็งเห็นถึงความสำคัญที่จะทำให้ ทุกคนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับกับผมจึงได้ตั้งเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลขุนทะเล และได้สร้างความร่วมมือกับทางคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีของเราตรงนี้นะครับ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพของผู้สูงอายุภายใต้โครงการ สร้างสุขเมืองคนดีเพื่อชีวีผู้สูงวัยในครั้งนี้ โดยได้มีการนำดนตรีวิถีชุมชนร่วมสมัย และการกินอาหารที่ถูกหลัก เพื่อเสริมสร้างสุขภาพให้ผู้สูงอายุและคนในชุมชนมีสุขภาพที่ดี เมื่อไม่เจ็บไม่ป่วยชีวิตก็จะมีความสุข คุณภาพชีวิตก็จะดีตามมาด้วย ท้ายสุด ผมหวังว่าทุกท่านที่เข้าร่วมโครงการ จะนำผลการเรียนรู้ที่ได้รับการอบรมในครั้งนี้ มาต่อยอดพัฒนาสร้างสุข เป็นรูปแบบ การสร้างสุขของชุมชน และเป็นแบบอย่างให้แก่ชุมชนอื่นๆอีกด้วย บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว กระผมขอเปิดโครงการสร้างสุขเมืองคนดีเพื่อชีวิตผู้สูงวัย สร้างองค์กรความรู้และนวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ กัดตรงมาสร้างความรู้กับเราตรงนี้ด้วย เรากลับไม่ได้แต่ว่าผู้ประชุมเป็นรัฐบาลนะครับในเรื่องของ เรื่อง ขยะเปียกนะครับเป็นขยะเปียกนี่ในวันที่ยี่สิบเอ็ดอาจารย์ยี่สิบเอ็ดผมนัดกับ เรามี เดี๋ยวมาคุยนอกจากว่าขยะเปียกแล้ว ร่วมกับ เทศบาลตำบล วัยรุ่นเชื่อไหมน้องถ้าพี่พี่กินเจผีโตผีโตไม่ได้ดังหรอก พี่พ่อหนังทวนปู่หนังเที่ยงเทวาน้องคิดดู แล้วจะสู้พี่ได้ไงพี่ทั้งพ่อทั้งปู่เป็นเป็นนายหนังอืมพอดีพี่เกรงใจ เกรงใจก็เออให้เอาทางนี้ให้มันเดินไปเลยอย่ามุ่งอย่ามาสมัครไหนเอาแค่กับกู พี่โต้ไงนี่ถ้าใครเกรงมัน ไม่ใช่มันขับรถเป็น มันขับรถเป็นรถเครื่อง ซึ่งถ้าใครเกรงที่โต้ก็ปล่อยลงยาว
หายใจเข้าหนึ่งส่วนหายใจออกสองส่วน เรื่องของปอดล้วนๆนะจะบอกไป เออหายใจเข้านับหนึ่งสองสามสี่หายใจออกหนึ่งสองรีบลงออกนับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด น้อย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  เดินเดินเดินไปต่ออ่ะมา มาลำไปแล้วก็เดินเดินลำแล้วก็เดิน
ลองลองงั้นลองลองลองขยับปากกันนะคิด ไป น้อย
น้อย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  อยน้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 อย หลักการหายใจ ที่ถูกวิธีต้องทำบันนี้นะพี่น้องเออ หายใจเข้าหนึ่งส่วนหายใจออกสองส่วนอืมอืม เรื่องของปอดล้วนๆนะจะบอกให้เออหายใจเข้านับหนึ่งสองสามสี่หายใจ ได้ได้ ลักษณะยังไม่ถึงของ พักวงดอกพักวงเจ้าเจ้ากรุง อานุบาล จ้า อ่ะ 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 พักวงใจคลอง รองเอ สุดแล้วครับ ดอกเตอร์ยอดจ้าจะรงกระจายฟุ้งใจงามสดใสตามธรรมชาติสังคมอ่านน้อยบทบาทใสสะอาดสร้างสรรค์เด็กไทยอ้าว